มาดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะ มีผู้ป่วยหญิงท่านหนึ่งเข้าผ่าตัดนิ่วในถุงน้ำดีที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง สังกัดกระทรวงสาธารณสุขนี่แหละค่ะ แล้วก็สุดท้ายเสียชีวิต ปรากฏว่าญาติเนี่ยติดใจ สอบถามสาเหตุไปยังโรงพยาบาลที่ให้การรักษาก็ยังไม่ได้รับคำตอบ ก็เลยทำให้ต้องเข้าไปขอความช่วยเหลือจากเพจสายใหม่ต้องรอด
อืม
เพื่อที่จะพาเข้าไปร้องเรียนกับกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ให้ช่วยตรวจสอบหน่อยว่าการรักษานั้นมันเป็นไปตามขั้นตอนหรือเปล่าค่ะ โดยนายเอกภพเหลืองประเสริฐที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด ก็พาญาติของผู้เสียชีวิตเข้าพบนายกรองตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข เพื่อขอให้ตั้งกรรมการสอบสวนตรวจสอบข้อเท็จจริงถึงกรณีที่เกิดขึ้น ซึ่งผู้ตายเนี่ยได้เข้าไปตรวจที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาก็พบว่าเป็นนิ่วในถุงน้ำดี แพทย์ก็นัดผ่าตัดในวันที่ 26 กรกฎาคม ก็เข้าไปนอนกันตั้งแต่คืนวันที่ 25 เพื่อรอผ่าตัดในเช้าวันรุ่งขึ้นวันที่ 26 ซึ่งคนในครอบครัวก็เห็นว่าเป็นผ่าตัดเล็ก
อืม
ก็เลยแยกย้ายไปทำธุระส่วนตัวกันก่อน แล้วกลับมารอที่ห้องพักฟื้น ปรากฏว่าช่วงสายของวันนั้น ก็ได้รับแจ้งว่าพี่สาวของตนเองเนี่ยหัวใจหยุดเต้น ถูกนำตัวเข้าห้อง ICU เพื่อทำ CT สแกนหาจุดที่เลือดออกแต่ก็ไม่ทัน และจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจนของการเสียชีวิต แต่จากที่ส่งไปชันสูตรที่นิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมก็ได้รับแจ้งว่าพบเลือดในช่องท้องจำนวนมาก เดี๋ยวฟังเสียงน้องสาวของผู้ตายกันหน่อยค่ะ
ในการนี้ว่าเป็นผ่าตัดเล็กทางสามีกับตัวพี่มีนเองเขาก็คุยกันแล้วว่าไม่เป็นไรก็คือทางสามีก็คือไปดูแลลูกส่งลูกไปโรงเรียนอะไรถ้าเสร็จเรียบร้อยก็ถึงจะค่อยกลับเข้ามาแต่ ในตอนที่แกเข้าไปก็คือแกไปคนเดียวค่ะแต่อันนี้ก็เราดูจากบันทึกนะคะแล้วก็การอัปเดตจาก คนไข้หรือผู้เสียชีวิตในครั้งสุดท้าย ค่ะ
แล้วทราบการเสียชีวิตตอนไหนคือเข้าไปตอน9 โมงกว่า
9 โมงกว่าก็คือมีการโทรเข้ามา แจ้งกับทางสามีของพี่มีนตอนช่วงประมาณ 10 โมงครึ่ง 10 โมง 24 25 ค่ะ ว่า คนไข้มีภาวะหัวใจหยุดเต้นตอนนั้นสามีพี่มีนก็อยู่ที่ห้องรอว่าตอนที่เขามาส่ง นะคะก็ได้ขึ้นไปที่หน้าห้องผ่าตัดเลยทันทีในตอนนั้นแล้วก็ มีการรักษาเสร็จก็เขาส่งเข้า ICU ก่อนเขาให้เหตุผลว่าเขาแพ็คกลับเข้าห้อง ICU เพื่อที่ว่าจะส่งไปรอ CT สแกนว่าจุดที่เลือดออกมันเกิดจากตรงไหน แล้วก็จะได้รักษาต่อแต่ว่าไม่ทันค่ะก็คือเสียชีวิตเลยแล้วก็เราก็เลยได้ไปถามกลับไปว่า เพราะอะไรอะไรเงี้ยเราก็ยังไม่ได้คำตอบจนถึงวันนี้ค่ะ
ครอบครัวก็พยายามสอบถามคุณหมอก็บอกว่าคุณหมอไม่ทราบจริงๆเพราะทำตามขั้นตอนแล้วแต่ว่าไม่รู้เสียชีวิตยังไงนะครับแต่ว่า เบื้องต้นเนี่ยทางครอบครัวก็ได้ส่งศพไปชันสูตรที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม ทางหน่วยงานเนี่ยก็ บอกเบื้องต้นนะครับ บอกว่าพบเลือดในช่องท้องเนี่ยมันเป็นจำนวนมาก ก็อาจจะเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตได้นะครับ
ทั้งนี้นายกองตรีธนกฤษก็เปิดเผยนะคะว่าเดี๋ยวรับจะไปดำเนินการให้กับทางญาติใน 3 เรื่องด้วยกันคือ การตรวจสอบหาสาเหตุ และตรวจสอบกระบวนการรักษาเป็นไปตามขั้นตอนของแพทย์หรือไม่เร่งรัดผลชันสูตรให้เร็วขึ้นภายใน 1 เดือน และช่วยเหลือเรื่องเงินเยียวยาตามพรบคุ้มครองผู้เสียหายจากการรับบริการสาธารณสุขฟังเสียงท่านหน่อยค่ะ
เราก็จะให้ทางท่านผู้ช่วยนะครับ ท่านปลัดเนี่ยได้ดำเนินการเรียนท่านปลัดเพื่อ ให้มีการสอบสวนเรื่องนี้นะครับ ว่ากระบวนการในการรักษาเนี่ยเป็นอย่างไร นะครับ ในเรื่องของการรักษาเป็นไปตามมาตรฐานของการรักษาของคุณหมอหรือไม่นะครับกรณีที่2ก็คือได้ติดตามผลซึ่ง ญาติได้รับว่าทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ บอกว่าผลจะ ได้รับประมาณ 67 วันนะครับ ก็คือ 2 เดือนเศษ เราก็เลยขอความร่วมมือไปทาง กระทรวงยุติธรรมนะครับ ตรงของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ก็ได้รับแจ้งว่าจะให้ได้ทราบผลนะครับ ภายในไม่เกินเดือนหนึ่ง นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทาง น้องเอฟก็พึงพอใจนะครับ ในสิ่งที่เราจะดำเนินการใน ส่วนอีกอันหนึงก็คือเรื่องของการขอให้มีการเยียวยาเรื่องนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นไปตามพระราชบัญญัติที่เมื่อสักครู่ได้กล่าวถึงนะครับ ก็แจ้งให้น้องทราบแล้วในเรื่องของสิทธิตรงนี้
ซึ่งในขณะนี้ร่างของผู้เสียชีวิตก็ญาติทำการฌาปนกิจไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อวันที่
นะคะ
1 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ค่ะ